นะถ้าว่าขันติดก็ใช้ได้
อืมสิบเจ็ด
อืมใช้ได้เบอร์สิบเจ็ดถ้าว่าขันแล้วติดกันได้เลย
นี่ได้ไหม
ใหญ่เกินนี่มันประมาณเบอร์นี้ประมาณเบอร์นี้เนี่ยเกลียวเนี่ยได้เลย
ลองดูดิลองดูไม่ลอง
ไม่ได้มันยาวเลย
ไม่ลองดูดิว่าได้ไหมไม่ได้ก็
ไม่มันชนล้อ
นั่นคือหาอะไรกัน
อ่าน็อต
น็อตร้อยอะไร
ชนล้อต้องเบอร์สิบเจ็ดสั้นๆส่วนมากมันไม่สั้นหรอกต้องตัดซื้อน็อตกิโลมันตัด
ฮะ
มันติดล้อในปัญหาเนี่ยมันต้องถอดล้อ
เออสิบเจ็ดชัวร์
อยู่ไหม
อยู่แต่แต่แต่ต้องนอนต้องถอดล้อถอดอะไรให้เรียบร้อยเลยวะไม่งั้นไม่ไม่ขันไม่ได้ นี่นี่นี่มึงยกดูนี่รอยแบบนี้นี่นี่เห็นไหมนี่ชัวร์นี่มึงดูนี่
อืม
นี่ดูคันนี้นี่เห็นไหม
อ๋อ
เออทะลุมาฝั่งนี้เลย แต่ว่าเราล้อจากเราล้อกลับด้านเลยล้อจากฝั่งนี้ไปทางนู้นพอจะถอดเข้าถอดออกง่ายแต่อันเนี้ยถอดยากเพราะตัวเมียอยู่ในนั้น
อ๋อ
อ่า
แต่ตัวเมียอยู่นู่นนั้นร้อยเลย
อ่า
อยู่ไม่รุด
เออนี่จะไปเจาะ
เออเจาะทะลุมา
จะมาเจาะนี่
แล้วก็ใช้น็อตนั่นแหละเบอร์นั่นแหละร้อยจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นถึงเนี้ยมันแน่นมันไม่หลุดไปไหน
เอาแล้วปกติมันของบางอะ
ร้อยเหมือนกัน
ร้อยเหมือนกัน อ๋อ
ส่วนมากถ้าว่าเดิมๆมันไม่ร้อยมันขันเข้าไปในแกนเครื่องเลยขันส่วนมากเกลียวมันจะเสีย
อันนี้คือพร้อมจะหลุดได้ตลอดเวลา
ใช่
ขอดูหน่อยได้ไหม
ดูไหวเหรอ
มันเป็นแบบไหน
เอามาดู มาดูใกล้ๆเร็วดึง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 เห็นไหม
ไหน แล้วถ้าขับขับแล้วท่อหล่นดังปล้อง
เออมาปันนี้แหละคล่อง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 
อ๋อที่มันดังนี่คือ
เออวันนี้ให้เครื่องติดวิ่งได้ไปเลย
ค่อยมาเก็บท่อ
เออค่อยมากินหลุดแล้วค่อยเก็บเอาเครื่องติดวิ่งได้ไปเลย
อืมไม่เนียนนี่ทำอะไรวะมาทกเหยียบเสียแหละไปกินอิ่มอะไรมันใบใจ
ระวังนะเวลาขับรถท่านเสียว